เดี๋ยวก็มีฮ้อนแล้วเนาะ
นะคะป๊อปโคช็อปอยู่ที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันอโศกนะคะท่านสนใจนะคะสอบถามเพิ่มเติมได้เลยค่ะหมายเลข
เนาะ อืมตึงหาวตึงไข่รับตึงหิวกะ
หกหกหนึ่งห้านะคะศูนย์แปด
แหละ หลายอารมณ์กะ
ห้าหกหกหนึ่งห้าหรือว่า
หลายอารมณ์ก็บอกบอกก่อน
เฟซบุ๊ก ดอท คอม นะคะ
หลายอารมณ์น่ะหิวด้วยน่ะนี่แหละ
แค่นี้ก็อร่อย
แหละ
มีไอเดียดีๆนะคะกลับไปใส่ไอเดียให้ตัวเอง
แหละ เอาเอกัน
ค่ะ
เอ้ยบอกบอกกัน
อีสานยังหนาวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ค่ะชวนขึ้นดอยดอยนี้ชื่อเพราะจริง
อืม บอกบอกกันกะ
เสมอดาวว้าว
หิว
เห็นดาว
เออ
นะคะสามารถจับได้
หิวนมน่ะเนาะ
ด้วย
พ่อบ่ฮู้เรื่องเนาะฟังหนูบ่ฮู้แหละ
สวยสวย
เออ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาติดตามกับแจ๋วค่ะ
ครับ นั่น
ขอบคุณเสื้อผ้า
ตึงหิวตึงหาวเนาะ
วารอฟกี้นะคะ
หลายลมน่ะใครรับครับ
แจ๋วค่ะลาไปก่อนนะคะ
รับง่วงกะง่วงหิวกะหิวนะพอแล่เออ ครับ ครับ บอกป้าจ๋าก่อน พ่อจ๋าหิวหิว หิวนมก่อนเดี๋ยวปอตุบตับเมื่อ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะกลับมาพบกับน้องเจนนี่แขกคนสวยแล้วนะคะวันนี้นะคะเป็นคิว
ตุบตับ
กล้าฝันรุ่นลายพราง
อืมกินตุบตับนี่กะ
รุ่นแรกๆ